ภาษาเหนือเขาพูดจะได้กิน
กิน
กินบ่เป็น
กินบะจ้าง
กินบ่จ้าง
ได้ค่ะครับขึ้นมาแล้ว
ไอ้น้อยกินบ่จ้าง
นี่กินกับน้ำพริกข่า
กิน
เหรอกินจิ้นบะจ้างกะ
กินจิ้นบ่จ้าง
มาแล้ว ขึ้นไปมาขอบคุณค่ะ
จิ้นบ่จ้าง ขอบคุณครับ เริ่ม
อากาศหนาวหนาว กินต้ม ปกติฉันไม่กินกลางคืนนะแต่วันนี้ขอหน่อยไม่ไหวมันจะอ้วก ท้องมันโล่งอะ ท้องมันโล่งเกิน
ล้ำขนาด
น้ำพริกข่าอร่อยนะ น้ำพริกข่าอร่อยนะ
อันนี้ออมเนื้อครับ
อันนี้แหละครับอันนี้ ต้มขม
อันนั้นต้มขมอันนี้ออมเนื้อ
หอมเนื้อ กี่องศานะเมื่อกี้เธอเปิดดู
17ปะ
หนาวค่ะยังหนาวอยู่ นี่ร้อนๆเลย
17 18องศา
ทุกคนร้อนๆเลยมา
คนเหนือเขาทำลาบอร่อยเนาะ
ปอดกินอันนี้ไม่ได้แน่
ทำไม
เนื้อเลย
เหรอ มึงกิน
อร่อยอ่ะ
อันนี้นะพอได้ต้มขม
สั่งอะไรใหม่นะ ต้มแซ่บหมู
รอกำลังมา
เตรียมกลับแล้วค่ะ
ชอบ
เตรียมลงมาจากเหนือเรื่อยๆแล้ว <laughs> เตรียมลงแล้ว ถือว่าทุกคน ถือว่ากันเนอะมันหิว หิวจ้าจ้าอันนี้ อันนี้ผักอะไรวะ
ทำไม่ได้
บะจ้าง
อือหือ มันมีกลิ่นเหมือนวาซาบิอ่ะ
อ๋อใช่ผักเดียวกันที่
อันนี้บนนู้นแหละ
อืม
เออครับ
พี่ไปรีอู้เหนือนะเจ้าขอบคุณเจ้า วันพรุ่งจะแวะกินข้าวที่ลำปางนะเจ้าขับไผ่มีร้านเด็ดๆแนะนำป่ะเจ้า มีไหม อ๋อผักกาดหิน ผักกาดหืน เหมือนวาซาบิเลย เหมือนวาซาบิเหรอ อันนี้น้ำพริกอย่างก็ น้ำพริกข่า อันเนี้ย กินกับจิ้นนึง มาไหวแล้วเจ้า หมดแรง ก็เอาโทรศัพท์เครื่องเล็กมาเอาโทรศัพท์ก่อนก็ได้ยืมก่อนถ่ายวิดีโอให้ตาถ่ายฮะ อีก กี่องศานะ
17
โอเค
หนึ่งสองสาม
แวะกินข้าวก่อนนะเจ้า อันนี้ เป็นน้ำพริกข่านะเจ้าเอาไว้กินกับจิ้นนึ่งนี้นะเจ้า หอมมันจะ มีความแบบว่าหอมข่านะเจ้ากินเป็นเจ้า แล้วก็อันนี้ นี่เจ้า อันนี้เป็น ต้มขม ต้มขมเนื้อนะเจ้า อากาศหนาวๆต้องกินอีกเนาะ แล้วนี่ก็ลาบ อันนี้อย่างเนี้ย ใครสั่ง
ต้มอะไร
ตัวสั่งกะ
บะแม่น
อ๋อต้มขม
แกงอ่อมแกงอ่อม
อ๋อแกงอ่อมเนื้อเจ้า
แม่น อันนี้ต้มขม
จานนี้เด็ด
ผมกินบ่จาง
กินแบบจ้าง
กินบ่จาง
กินกับผัก นี่เนี่ย มาภาพไว้ก่อนต้อง นี่ ข้าวเหนียวร้อนๆ อ่ะมาเจ้า น้ำพริกข่าอร่อย
กินบ่จาง
อร่อย เขาต้มแซ่บมาอร่อย
อะไรนะ
เขาต้มแซ่บ หมดเลย
เห็นไหม
อันนี้เป็น ต้มขม ต้มขมเนื้อนะเจ้าต้มขมเนื้อนะเจ้า กินง่ายอยู่ง่ายกินง่ายอยู่ง่ายค่ะทุกคน เราต้องหัดกินง่ายอยู่ง่าย อุ้ยขาหอมมาก ร้านเปิดถึงกี่โมงคะ หรือว่าทั้งคืนเลย
3 ทุ่ม
นั่งทั้งคืนก็ได้
นึกว่าขายให้รถแบบว่ารถแบบรถบรรทุกอ่ะ
อ๋อขาย รถค่ะ
คือ feel ร้านแบบนี้มันเหมือนแบบ feel แบบร้านเปิดทั้งคืนอะ
รีวิวร้านให้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
กับข้าวเป็นไงบ้างคะ
แม่กลับบ้านสักคืน ตอนนี้กลับแล้วค่ะพี่แย้มกำลังจะกลับแล้ว
ร้านถึงร้านคุณเล็ก
ต้มขมต้มแซ่บลำขนาด ร้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อน
ที่เป็นคนชัยภูมิ
เออชัยภูมิคน
อืมชัยภูมิ
แต่ได้แฟนคนแพร่
อีสานเหรอ
อ
อืืม
เอาแฟนไกลนะเจ้า
ก็เลยเป็นคนเหนือเลยเจ้า
อู้ภาษาเหนือได้กับเจ้า
เออ
ได้เจ้า
อ๋อได้เจ้าอยู่เมินแล้วเนาะ
เหนือเจ้า
มีลูกไหมคะ
มีค่ะสองคนกำลังเรียนอยู่เลย
อืม
เฮ้ยหาแต่ลูกเลย
อืม
หาแต่ลูกเลยตอนนี้
อ้าว หาลูกก็ผิดอีก ล่าสุด
ดีนะไม่ถามว่าลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย
ลูกผู้หญิงและลูกผู้ชายคะ
ค่ะ
ลูกสาวพอแล้วแค่นี้พอจบ
วิศวะปีสอง
อืม เรียนวิศวะด้วย
วิศวะ
หาเงินให้ลูก
เก่งมากเรียนวิศวะ
ครอบครัวธัญญา
อืม
อืม
อืมเรียนธัญญาเลย
เหรอ
สอบได้
อืม
ก็เลยให้เขาไป
อ่ะตาขออีกทีที่เมื่อกี้นี้มันแบบ ขอแบบเมื่อกี้เลยสวยมาก ทุกคนแป๊บนึงนะเจ้า แบบเมื่อกี้เลย
ทำไมมัน ไม่ชัดเหมือนเมื่อกี้ เออหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ทุกคนคะเมื่อกี้มีเด็กเมารถค่ะ เด็กเมารถ ก็เลยต้องพาแวะกินข้าวก่อน ชื่อร้านอะไรนะคะ
ร้านลาบ
ขอโทษค่ะ ร้านลาบชัยภูมิ เนี่ยทางไปเนี่ยบอกว่าอยู่ทางใดหมู แต่ว่าอา
สี่แยกร้องกวาง
หารเหนืออร่อยมากเนี่ย อันนี้เจ้า ต้มแซ่บเนื้อเจ้า
แกงอ่อมเนื้อ
ฮะ
แกงอ่อมเนื้อ
แกงอ่อมเนื้อกับต้มแซ่บเนื้อเจ้าจำผิดอันนี้แกงอ่อมอัน
นี่ต้มขม
<laughs> มึงจะช็อต feel กูทำไม กูกำลังรีวิวอยู่ เอาใหม่อันนี้อย่างนะ อันนี้
อันนี้แกงอ่อมเนื้อ
แกงอ่อมเนื้อเอาใหม่เจ้าเนื้อแล้ว นี่นะเอาแกงอ่อมเนื้อเจ้า
เออได้ได้
หอมหอม ดำขนาดเจ้าถึงพริกถึงขิง
อันนี้อันอย่างนั้นเจ้า
อันนี้อย่างนะเจ้า
<laughs> ต้มผม
ต้มขมเนื้อ
ต้มขมเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ต้มแซ่บอะไรสักอย่างกับบะฮู้
ต้มแซ่บเนื้อ
ต้มแต่ต้มขมเจ้า นี่
ไปเล่นของเรียนสวัสดี
ข้าวเหนียวร้อนๆกับน้ำพริกข่า
บอกอีกโอ้
จิ้นนึ่งน้ำพริกข่าลำ ขนาด ตรงนี้อยู่ตรงไหนนะคะคุณพ่อ
จุดสี่แยกร้องกวางครับ
ฮะ
อื
สี่แยกร้องกวางอำเภอร้องกวางฮะ
ม
ล้อมกวาง
อำเภอร้องกวาง
ครับ
จังหวัดแพร่
อยู่แป้นะเจ้า
อันนี้ต้มแซ่บหมู
นี่
อันนี้ต้มแซ่บหมูเพราะว่าแฟนบอกกินเนื้อ
ต้มแซ่บหมู
แล้วก็จะมีผักคือผักแหนมอีก 17 องศามากินข้าวด้วยกันเจ้า นี่แต่เมนูอร่อย
ล้ำขนาด
นี่พริกข่า <laughs> สวัสดีเจ้า
ไปพี่ละเริ่ม เดี๋ยวน้ำส้มตำ
ใช่ขอชิมเบิ้ง อืม
ลำมากร้อนๆไงเธอ
เธออร่อยมาก
ร้อนๆ
อืม เนาะ
มาเจ้ากินจิ้นนึ่งกันเจ้า
โห เธอ ถึงมาก
หนาวค่ะแล้วก็ไม่มีเสื้อกันหนาวด้วย ไม่มีเสื้อกันหนาวแขนยาวไม่มี
โอ้โห อร่อยมาก
ไม่ได้นะไปเที่ยวพูดนะมึงออกจากเมืองแพร่ไม่ได้นะกูไม่พูดนะ มึงบอกว่าคนแพร่ระเบิด มึงออกจากเมืองแพร่ไม่ได้กูไม่ไปกับมึงนะไม่เอา บ่เอาเจ้า เดี๋ยวจะออกจากที่นี่บ่ได้เจ้าบ่เอาเจ้า คนแป้หน้าฮาร์ดอย่างงี้คนแป้หน้าฮาร์ด
ทำไมเขาบอกว่าให้พูดว่าอะไรนะ
ได้กินนึ่งกับน้ำพริกข่า หอมข่า หอมข่า หอมข่ามาก หอมข่าเจ้า อันนี้เป็นจิ้นนึ่ง อันนี้เป็นจิ้นนึ่ง
ครับเอาข้าวสวยเพิ่มหนึ่งครับ
ข้าวสวยแม่เอาข้าวสวยเพิ่มหนึ่ง อันนี้ส้มตำ
อือหือ
อื
ครับ
ม
โอ้ยสีน่ากินเนาะ
เออ โซะเลย
มันไม่มีค่ะมันเป็นแบบร้านแบบ อาหารแบบ ซื้ออาหาร ริมทางอ่ะเพราะจะว่าแบบรถผ่านไปผ่านมามันจะเป็นพวกแบบ
แต่รสเด็ด
feeling แบบต้มขมต้มแซ่บอะไรอย่างเงี้ย
มาก
พวกแบบขับรถสำหรับพวกขับรถตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
กินแล้วแบบตาตึง
ใช่แต่บอกเลยถ้าไม่กินก็คือน็อกนะครับ
เหมาะสำหรับพวกแบบขับรถส่งของส่งอะไร กลางคืนเอีย แต่ดิฉันชอบแวะร้านนี้นะมันอร่อยดี
อืม
มันแซ่บ แซ่บ เมนูมันแซ่บมันเป็นแบบอาหารแบบพื้นบ้านอ่ะ แซ่บเหรอดำ กินนึกอิ่ม
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวรวดเลย
เลย2 ชั่วโมงเอง
2 ชั่วโมงถึงค่ะ หายหนาวเลยเนี่ย ได้กลิ่นอันนี้หายหนาวเลย ทำกันสองคนเองเหรอคะ
ครับ
อืม ช่วยกันเนาะ
ครับ
มันไม่ค่อยขายแบบมันเงียบ
บอกคุ้ม แต่ช่วงปีใหม่น่าจะขายดีมั้ง
ก็ได้มันร้านมันเยอะ
อ๋อ
เราอยู่ปลาย
น่าจะต้นทางด้วยแล้ว
ต้นทางก็
อ๋อ
ใช่
เลยได้
อันนี้ไปปลายแล้ว
คน ส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำค่ะ
อืมเหมือนเมื่อกี้ไหมที่ขับมอเตอร์ไซค์มากินเมื่อกี้
ใช่มันกินทุกวันเลย
อ๋อ อืม
หนุ่มน้อยกินทุกวัน บางคนเขาเคยเขารู้เขาชอบรสชาตินี้เขาก็แวะ
ใช่แต่แซ่บดี แซ่บดี
ลูกค้าประจำ
อืม